สวัสดีค่ะ Happiness Success คลิปนี้เรามีเรื่องราวที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังลังเลที่จะก้าวออกจาก Comfort Zone ของตัวเอง เรื่องของเราเริ่มต้นที่บริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพ มีพนักงานสองคนค่ะ คนแรกชื่อเจน เธอเป็นพนักงานฝ่ายการตลาดที่ทำงานมานานกว่า ห้า ปี ส่วนอีกคนชื่อเต้ย เขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกับเจน เจนเป็นคนเก่ง ขยัน และรับผิดชอบ แต่เธอรู้สึกว่าชีวิตการทำงานของเธอไม่มีความท้าทาย เธอมีไอเดียอยากเสนอโครงการใหม่ๆที่จะช่วยพัฒนาบริษัท แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะนำเสนอ เพราะกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ วันหนึ่ง เจนพูดกับเต้ยว่า เต้ย ฉันมีไอเดียอยากจะนำเสนอโครงการใหม่ให้กับบริษัทน่ะ แต่ฉันก็กลัวว่าว่าถ้าพูดออกไปแล้วเดี๋ยวไม่มีคนเห็นด้วย หรือว่าถ้าเกิดโครงการเนี้ยมันล้มเหลว ฉันจะทำยังไงอ่ะ เต้ยตอบว่า เจน บางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะก้าวออกไปนะ ถึงจะไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่ถ้าเราไม่ลองนำเสนอสักครั้ง เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าไอเดียของเราจะช่วยพัฒนาบริษัทได้หรือเปล่า คำพูดของเต้ยทำให้เจนคิดหนัก เธอเริ่มมองเห็นว่าการยึดติดกับความปลอดภัยอาจทำให้เธอพลาดโอกาสที่จะได้พัฒนาตนเองและบริษัท หลังจากนั้นไม่นาน เจนตัดสินใจรวบรวมความกล้าและนำเสนอโครงการใหม่ในที่ประชุม แม้จะประหม่าและกังวล แต่เธอก็ตั้งใจและอธิบายแนวคิดของเธออย่างชัดเจนและมั่นใจ ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้เจนประหลาดใจ ทีมผู้บริหารให้ความสำคัญกับไอเดียของเธอ และเห็นศักยภาพในการพัฒนาต่อยอด แม้จะมีคำถามและข้อกังวลบ้าง แต่พวกเขาก็เปิดโอกาสให้เธอได้ทดลองทำโครงการนำร่องเพื่อพิสูจน์แนวคิดของเธอ เจน ฉันได้ยินมาว่าโครงการของเธอกำลังไปได้สวยเลยนะ ใช่ มันไม่ง่ายเลย แต่ฉันมีความสุขมากที่ได้ทำ เต้ยขอบคุณมากนะที่ให้กำลังใจฉัน ถ้าไม่ได้คำพูดของเธอวันนั้น ป่านเนี้ยฉันคงนั่งกังวลอยู่ที่โต๊ะทำงานเหมือนเดิมแหละ เรื่องราวของเจนทำให้เราเห็นว่า บางครั้งในชีวิตการทำงาน เราต้องกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะออกจากพื้นที่ปลอดภัยของเรา เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเอง แม้จะน่ากลัว แต่เมื่อเรากล้าก้าวออกไป เราอาจพบโอกาสและการสนับสนุนที่ไม่คาดคิด แล้วคุณล่ะคะ ตอนนี้มีอะไรในที่ทำงานที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาบ้างไหมคะ แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Happiness Success เพื่อรับชมเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ